เฌอเบ็ทพาเนี่ย
สวัสดีค่ะ เฌอเบ็ทฟันนี่ วันนี้เรามาอยู่ที่วัดม่วงนะคะ แล้วก็ตอนนี้เขากำลังทำอะไร โอ๊ยกูน่ากลัวจังเลย ก่อสร้างอยู่นะคะ หรือว่าทำสะพานอะไรสักอย่างหนึ่งนะ
ให้ขนมปังเรามาให้อาหารปลาแล้วเรา แต่ว่าเราต้องอ้อมไปเพราะว่าคุณพี่เขาทำงานก่อสร้างอยู่
โอเค เดี๋ยวแม่อุ๊บแปลให้อีกทีนึงนะคะ วันนี้ยานีเขาก็ให้ขนมปังมานะคะ ทั้งหมดสี่แผ่นนะ น่าจะกินเหลือนะคะ แล้วก็กินไม่หมดอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเรา ครอบครัวเราก็เอาคนละแผ่น
เออ เราจะเอามาให้ปลากินนะ โอเคเฌอเบ็ทพูดแบบนี้ใช่ไหม
แม่รู้ไหมวันนี้วันเกิด
วันเกิดใคร ไม่มีวันเกิดใครทั้งนั้นแหละ
วันเกิดเค้ก
ไม่ใช่หรอกลูก ลูกอย่ามั่ว ไม่ใช่แม่อุ๊บก็พูดไปเรื่อยเปื่อยอะอ่ะทุกคน
อะไรผู้ประพันธ์
ไปเดี๋ยวเราจะไปให้อาหารปลาก่อนเนาะพ่อเอ็มเนาะ สวัสดีค่ะวัดอ้าวนึกว่าวัน
อันนี้ไหว้ยังครับ
อ่าอย่าไหวยังคะลูก
รู้ไหมใครรู้บ้างว่าเป็นพระมหากษัตริย์ชื่ออะไร
พระเจ้า
พระเจ้าอะไร
พระเจ้าอะไร
เอ้า
เอ้าพระเจ้าตากสินใช่ไหม
ไม่มีใครรู้เลย อันนี้คือสมเด็จ
พระเจ้าตากสินมหาราช
พระเจ้าตากสินมหาราช
นี่นะคะ อยู่ที่วัดม่วง
นี่ราชการเหรอ
ข้างหลังเขา ไม่รู้เราจะ
ไหว้ได้นะ
เราจะมาให้ปลาตรงโป๊ะเนี่ยแต่ว่าเขาอะทำเขื่อนพอดีเลยดูดิ
เขาทำอะไรพ่อเอ็มเอาดีๆ
เขาทำน่าจะทำโป๊ะทำเขื่อน
ทำ
ทำสะพานอะไรอย่างเงี้ยแหละ
มีหมาด้วย
รอแล้วเราจะไปได้เหรอพ่อเอ็ม
เดี๋ยวเราจะไปตรงนู้นดีกว่า
มีหมาตัวนึง
ไปแพร่อาหารปลาไป
ระวังหมา ระวังหมาใช่ไหมระวังหมา
ไม่ได้น่ารักทุกตัวนะลูก
เออ อย่าไปจับมันนะลูก ไม่ได้เหมือนซีเคร็ตหมาเรานะ
มันมีพวงมันมีคออยู่นะแม่
นี่คือวัดม่วงนะครับ
เออ
มีเจ้าของ
ที่ยายเราก็ยายเราก็มางานศพตรงนี้มาเผา
มาเผาที่นี่นะ
แม่ของแม่อุนะ
ใช่แล้ว
เนี่ยวันนั้นน่ะ ตอนพ่อเอ็มหนีแม่อุจะบ้านพ่อเอ็มนอน
นอนตรงไหน เอานี่เรื่องจริงไม่เคยเปิดเผยมาก่อนใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวทำท่าให้ดู
ทำท่าให้ดูด้วย พ่อเอ็ม
ไม่ไม่ไม่อเมริจำแล้วเอามาให้เลยเรากับพ่อเอ็มอ่ะมันมีรูปเลยอ่ะที่แบบ
นอนกับหมาหรือเปล่า
ไม่ใช่คือบ๊าบ้านอนตรงไอหมู่บ้านอ่ะตรงทุ่งไม้อ่ะ
เนี่ยเลยฮะ เริ่มนอนหนาว
เวอร์พ่อเอ็ม พ่อเอ็มเวอร์ไม่มีจริงหรอกพูด
ลูกก็ไม่คิดถึง
ไม่ไม่ไม่ถ้าแบบคิดถึงไม่คิดถึงอะไรกอดที่ป๊าป๊าอยู่
เออ
อ้าวป๊าป๊าป๊าก็รู้ดิ
ไม่รู้มาจำไม่ได้แล้ว
ป๊าป๊าจำได้ไหมตอนนั้นที่ถ้าพ่อเอ็มนอนจริงๆนะพ่อเอ็มไม่มีโชว์ตัวอย่างนี้หรอกพ่อเอ็ม
พ่อเอ็มไม่มาหรอกลูก อย่าไปเชื่อเขา เขาอย่างมากเขาอยู่ในเซเว่นหน้าเซเว่นเท่านั้นแหละลูก
คืออาหารปลาเนี่ยสิบยี่สิบก็ซื้อได้
มีตังค์ไหมพ่อเอ็มอ่ะ
อยากซื้ออ่ะ
มีไหมล่ะ
เพิ่มมีแบงค์พันเลยดิ
โอนโอนโอน
ใครมีแมง อาหารปลาแล้วก็อะไร
แต่เรามีข้อแม้อย่างหนึ่งนะเราห้ามให้นกนะใช่ไหมเพราะนกเป็นตัวแหล่งเชื้อโรค
เออ ห้ามให้นกนะ โอเค ไป
อันนี้นกพิราบ
นกพิราบใช่
ลองเอาขนมปังอย่างดีกับไม่ดีก่อนว่าปลาจะกินแบบไหนนะ
อ่าเดี๋ยวให้พ่อเอ็มซื้อ อ่ะ อย่าเพิ่งให้นะ มีข้อแม้นะ อย่าให้นกพิราบเข้าใจไหม เราจะเอาแมววิลสันกับหมาซีเคร็ตมา มาปล่อยที่นี่ เพราะว่ายังไงที่นี่ก็มีข้าวกินอ่ะ
ดูครับ
before
ขนมปังแพงขนมปังถูก
อ่ะ
โยนห่างๆกันนะโยนห่างๆกันนะโยนทีละแผ่นนะอ่าดูอันนี้ใหญ่กว่าหน่อยนะต่อให้นะอันนี้ใหญ่กว่าด้วยนะ
before after อันนี้ before นี่ after
อ่าอ่ารอนะ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอ่าเอาโยนไปนะโยนห่างๆกันนะไม่ให้นกนะไม่ให้นกนะโยนไปไกลๆ
<laughs> อ่ะ โยนไปไกลๆเลยนะลูก ว่าใครว่าปลาจะกินของใครหนึ่งสองสาม
เอาโอ้ยังไม่เห็นไม่มีคนกินเลย
ไหนอ่ะ
เริ่มโยนไปแย่งตรงนั้น
อุ้ยของของเชฟของออมเล็ตกินไหมกินไหมกินไหมทำไมพ่อเอ็มทำไมอืม
ไปโยนไป
โอ้โอ้ขนมปังเต็มหัวเลยโอ้โตเสียใจไหมเสียใจ
พ่อเอ็มว่านะมันชอบกินของแพงมากกว่าเพราะมันนุ่มไม่มีขอบ
ใช่มันนุ่มกว่าไม่มีขอบ
อันนี้มันจะเป็นพวกขอบขอบเขามาให้ปลากิน
เออทำบุญนะ
แม่อูดูนะทำไมใจโยนแม่ใจที่สุด
ไปที่สุดเลย เออ
เสียใจแหละ
เฌอเบ็ทพูดแบบนี้ไม่ได้นะคะ
โอ้ดูนะอันนี้คือการทำบุญเนี่ย
เออ
แต่การทำบาปคืออะไรไหมไม่รู้ดูนะ แล้วดูนะเห็นนกไหม
เห็น
เห็นไหม
เห็น
อย่าโยน
ออมเล็ตนี่ไม่ได้เลยนะกับสัตว์นะอุ้ยดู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 อู้ปลากิน ขนมปังอะไรเขาก็กินนะ
เออพ่อพ่อพ่อจะร่อนให้โดนนกพิราบ
อืม โดนไหม
บาปอยู่แล้ว
บาปไหม
บาป
ฟ้ามันเคือง
เออ มันเปลืองใช่ เธออย่าเหยียบขี้แมะขี้ ขี้นกนะ
สรุปว่าขนมปังยายนีที่ให้มานะครับเป็นขนมปังที่หมดอายุแล้วเหลือปลากินได้นะครับ
ค่ะ
ก็ทำให้เราได้มาต่อยอดอีกถังหนึ่งนะครับก็อนุโมทนาบุญกับยายนีด้วยนะครับผม
สา ธุขอยานีสุขภาพแข็งแรง
ยายนีก็คือยายออดี้แฟมิลี่นะครับ
อยู่ กับเรานานๆ สาธุ ดีไหม
เนี่ยสถานที่ก็กว้างขวางดีนะไม่วันนี้ไม่มีตลาดนัดด้วย
ใช่ วันนี้ไม่มีใครเลยนอกจากเราสี่คน
แล้วเพื่อนๆล่ะครับ อยู่ที่ไหนกันแล้ววัดวัดใกล้บ้านเพื่อนๆชื่ออะไรลองคอมเมนต์บอกหน่อยนะเนี่ยครับวัดเพื่อนชื่อว่าวัดม่วง
วัดม่วงนะ อยู่แถวบ้านเรานะคะ บายทุกคนล้างมือเร็ว อ่า มาล้างมืออย่างดีเลย
อ๋อ ทำอย่างดีอย่างดีเลย
เมื่อกี้หนูโดนดุม
ไป
มานี่มานี่มานี่
นกดุมหนู
ไปหาพ่อเอ็มเร็ว โอ้ยเฌอเบ็ทยืนก็ได้ลูกไม่เอา เดี๋ยวกระโปรงเปื้อน แม่โอก็จะขี้บ่นหน่อยๆนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และลืมกดกระดิ่งให้ช่องเฌอเบ็ทฟันนี่ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะเฌอเบ็ทเหยียบขี้อ้าเหยียบขี้นกเร็วๆ ไปเร็ว บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ